สวัสดีครับ พี่น้องมาอีกแล้ว พอเฮียอัฐเที่ยวใดต้องพ้อรถต่ำแสนครับมื้อนี้ รถตอนเดียวทำมาหากินพี่น้อง ผู้ใดกำลังอยากได้รถตอนเดียวบอกเลยว่า ฟ้าวเบิงฟ้าวติดตามครับกับช่องกาฬสินธุ์ง่วนเชียง Channel เห็น FC เรียกร้องเข้ามาหลายครับ อยากให้รีวิวรถต่ำแสนมาแล้วกับคันนี้ครับ เป็นรถอีซูซุเดี๋ยวจะพาเบิกบอกราคาก่อนครับ 69,000 บาทครับ 69,000 บาทได้หยังบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับ มาเบิงรอบๆคันก่อนพี่น้องเบิงสภาพเป็นสวดเป็นทรงครับนี่ ล้อแม็กนะลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยใส่แม็กมาให้เรียบร้อย แต่ว่านี่ เด็ดตรงนี้ครับ หาผู้ใดตามโชว์รูมครับ บอกเลยว่ามีหม่องนี้หม่องเดียว หัวสีเทา กระบะสีน้ำเงินครับพี่น้องบอกเลยว่าโชว์รูมบ่มีขายมีอยู่นี่แหละครับ ลูกค้าพ่นสีน้ำเงินมากครับ เป็น two-tone ครับ ตอนเดียว two-tone อีซูซุคันเดียวในโลกครับพี่น้อง <laughs> นี่เลยนี่แต่ว่า สวดทรงได้นะ สวดทรงได้แล้วก็มีเขาเอิ้นว่ามีคอกเนาะคอกเหล็กกระทะบรรทุกพี่น้องยาง XCD นี่ยางปีใหม่นะยางปี 23 ครับพี่น้อง XCD ยางปี 23 นี่ยางไม่ไหม้ครับนี่ XCD เฉพาะ XCD เส้นหนึ่งกับ5,000ละพี่น้องนี่ลูกค้าจัดมาส่งมาให้เรียบร้อยครับเบิ้งรอบๆกันพร้อมใส่งานครับเอาไปแลนบรรทุกคนได้บรรทุกของเขาได้ เพราะว่าช่วงล่างนี่ อยากให้เห็นเสริมแหนบมาให้เรียบร้อยครับนี่ เสริมแหนบใส่ยาง XCD กระทะบรรทุกลากะใส่ล้อแม็กหนาเครื่องก็ถือว่าผ่านนะภายในเป็นส่วนเป็นทรง เบิงสกอนโคตรจะถือเลยครับหาไผกำลังหาตอนเดียวอยู่ โคตรถือกอ่ะ ลองเบิงเด้อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิงเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้พี่น้องได้เบิงเด้อกระจกแตกเด้อครับนี่ กระจกแตกจังน้อยครับนี่กระจกแตก อันนี้คือกระจกแตกเด้อเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิงครับ เครื่องก็นี่เป็นยังไง เครื่องโอเคเลยโอ้โห เดี๋ยวเบิงเครื่องครับ เดี๋ยวให้เบิงเครื่องครับ ถือว่าโอเคเลยนี่ สงสัยลูกค้าฟิตเครื่องมาเรียบร้อยครับพี่น้องเครื่องแห้งดี บ่มีฝาครอบเครื่องเพราะว่าลูกค้าไปใส่ไปแต่งใส่ท่อแต่งมาเรียบร้อยสายแต่งหูดีครับเน่ใส่ซออย่างไรเขาโบคู่ครับเน่จัดให้เรียบร้อยเต็มๆเครื่องแห้งๆจริงๆครับกับเครื่องไอเทคนายังเดิมเลยครับพี่น้องนี่ ยังเป็นสวดเป็นทรงนี่ยังมีหมุดเดิมครับเน่เป็นยังไงครับกับราคาประหยัดประหยัดแค่ 69,000 บาทพี่น้องคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จอดอยู่สำนักงานใหญ่เด้อพี่น้อง ราคาห้าอยากได้ด่วนๆกะโทรเบอร์เดิมเบอร์เก่าเฮียอัฐรับสายเองราคา ขายเอง รถต่ำแสนเฮียอัฐขายอยู่ผู้เดียวครับ เบอร์เดิมครับ 0803294888 ถิ่มเบอร์ไว้ หาบ่ได้รับกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เฮียอัฐขายเอง รับแน่นอนครับ หามีรับแน่นอน กะฝากไว้กับรถตอนเดียว D-Max ปี 2550 เนาะ ปี 2550 กับราคาเบาๆ แค่ 69,000 บาทพี่น้อง หาอยากได้กะด่วนๆ เด้อพี่น้อง จังใดหามีรถสภาพต่ำแสนสภาพงามๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้กะมีคันนี้ครับ ตอนเดียว โทรด่วนๆ ครับ เพราะว่าโดนๆ มาเทื่อครับ รถทูโทนเนาะ มื้อนี้กะฝากไว้ครับ มื้อนี้กะลาไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ